สวัสดีทุกท่านครับ เครื่องมือเกษตรbyลูกชายหมอใจครับลานสตาร์ทหลุดทำอย่างไร มาดูวิธีการซ่อมแซมลานสตาร์ทหลุดครับ โดยใช้ตัวช่วย ในการใส่ลานสตาร์ทที่เราสามารถหาได้ทั่วๆไป และเพื่อนๆอาจจะคาดไม่ถึงนะครับ อันนี้ ตัวอย่างเป็นเคียวริสึ2รุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นลานสตาร์ทแบบลานตรง หรือเรียกว่าลานหนัก อันนี้เป็นลานทดนะครับ มาดูลานตัวแรกก่อน อันนี้คือลานที่มันหลุดนะครับ ตัวช่วยในการใส่นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ขวดพลาสติก ขวดน้ำอัดลม ขวดน้ำ ขวดอะไรก็ได้ครับ ที่มันเป็นลักษณะแบบนี้ มาทำกันเลยครับ เครื่องมือที่ว่านะครับก่อนอื่น เราจะต้องเลือกขนาดของขวดพลาสติกเนี่ย ให้มัน ใส่ลงไปในนี้ได้นะครับ ใส่ลงไปในร่องนี้ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อเราขดลานสตาร์ทแล้วเนี่ย เราจะต้องใส่เข้าไปในร่อง ดังนั้นถ้ามันใหญ่กว่ามันจะเข้าไม่ได้นะครับ ขวดพลาสติกครับ เราตัดเลย ปึ๊บนะครับ แล้วก็ตัดให้มันเป็นวงแหวนครับ ตัดให้มันมีความหนา อย่าให้หนากว่าเจ้าตัวเส้นลานสตาร์ทนะครับหนากว่าเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับ แต่อย่าให้หนากว่ามาก ถ้าหนากว่ามากเกินไปเราจะใส่ยากนะครับ เอาให้พอดีพอดีกัน หรือโตกว่าเล็กน้อยไม่มีปัญหาครับ ได้มาแล้วครับแบบนี้ครับ ผมจะกลับมันออก เพราะว่าถ้ากลับออกแล้วเนี่ยมันจะกลมดี จากนั้นเรามาใส่ครับ มาเทสดูก่อนว่ามันลงได้จริงหรือเปล่า อ๋อ มันลงได้นะครับ ได้จริงไหมจริงไหม โอเค มันลงได้ครับ มาขดลานสตาร์ทกันครับ การขดนะครับ สิ่งที่เราจะต้องขาดไม่ได้เลยคือแว่นตาครับ เพราะว่าเจ้าลานตัวนี้มันมีฤทธิ์นะครับ มันจะดีดเราได้ ถ้าสมมุติเราขดไปในนี้แล้วมันเกิดพลาดหลุดออกมา มันจะดีดใส่ตาเรานะครับ อันตรายมากนะครับ แล้วก็พื้น ควรจะขดบนพื้น ที่มันลื่นๆ แข็งๆ อาจจะเป็นพื้นกระดาน พื้นกระเบื้องนะครับ อันนี้ผมใช้พื้นกระเบื้อง หรือว่าอาจจะเป็นกระจก นะครับ พื้นโต๊ะอะไรก็ได้ครับ มาดูวิธีใส่ครับ เราจะเอา ตะขอด้านนอกของลานสตาร์ทที่หลุดนะครับ แตะเข้าไปกับวงในนะครับ แล้วก็เอามือกดไว้ เทคนิคก็คือเราต้องกดทั้ง2อย่างนะครับ ทั้งตัววงแหวนพลาสติก แล้วก็ลาน ให้มันแนบอยู่กับพื้นตลอดเวลานะครับ แล้วก็ระวังการขด2รอบแรกนะครับ มันจะมีฤทธิ์นะครับ มันจะสามารถหลุดได้ง่าย ดังนั้นระวังครับ โดยการกดลงให้แนบอยู่กับพื้นตลอดเวลา และ เน้นครับ แว่นตาต้องใส่ครับ พอเลย2รอบแรกไปแล้วครับ ง่ายแล้วครับ เพราะว่า สปริงลานเนี่ยมันจะดีด แล้วก็ไปคับกับวงแหวนที่เราตัดไว้นะครับ จากนั้นเรากดให้แนบกับพื้นอย่างเดียวไม่หลุดแน่นอน นี่ม้วนลงไปได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะใช้2มือช่วยกัน แล้วก็ประคอง1มือนะครับ แล้วก็อีก1มือ ก็จะใช้กดแล้วก็รีดมันลงไป แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ เอาลงมาอย่างนี้ได้แล้ว นี่ครับ พร้อมใช้งานแล้วครับ เห็นไหมครับ มันอยู่ในที่จำกัดแล้ว จากนั้นเราเอามาใส่กับฝาสตาร์ทครับ เราเล็งตำแหน่งให้ดีนะครับ ฝาสตาร์ทมันก็จะมี ตำแหน่งที่จะใช้ลานไปเกี่ยวนะครับ ตำแหน่งที่นิ้วชี้นี่ก็คือจะต้องมาเกี่ยวกับตะขอด้านนอกนี้นะครับ ว่างให้ดีนะครับ เอาเชือกหลบไป นะครับ ในกล้องอาจจะมืดๆนะครับ อาจจะมองไม่เห็น นะครับ ผมใส่ลงไป แล้วก็เล็งให้ดีครับ ตรงตะขอกับตัวเกาะมันนะครับ เอานิ้ว2นิ้วกดลานไว้นะครับ แล้วก็เอาอีกนิ้วหนึ่งกด ลงตะขอให้มันลงไปในนั้นนะครับ ให้ลงไปตรงที่ผมชี้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันกดยากนะครับ เราใช้เครื่องมือช่วยได้นะครับ เราอาจจะใช้ไขควง หรือใช้เหล็กอะไรนะครับ ช่วยมันกดลงไปนะครับ ครับ แบบนี้นะครับ เราเอามือกดไว้นะครับ เอานิ้วกดไว้2ฝั่ง แล้วก็เอาไขควงกดลงไปให้มันลงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ จะยกขึ้นมาอย่างระมัดระวัง นะครับ นี่ครับ มันจะลงไปแล้วเห็นไหมครับ นี่นะครับ ตรงที่ปลายนิ้วชี้เนี่ยครับ จากนั้นวางมันลงนะครับ แล้วก็ยังเอามือกดอยู่นะครับ เอานิ้วกดลานสตาร์ททั้งแผงให้หมดเลยครับ จากนั้น เอาวงแหวนออกครับ เพราะว่าการที่เรากดลานสตาร์ทลงไปเนี่ย ไอ้วงแหวนที่รัดเนี่ยมันจะหลุดออกมานะครับ แบบนี้ นี่หลุดมาแล้วนะครับ มืออย่าเพิ่งปล่อยมันออกนะครับ อย่าไปไว้ใจมันนะครับ ใช้สองมือกดแล้วค่อยๆคลายครับ ค่อยๆคลาย จะมีความรู้สึกว่าลานมันจะดีดออกไปรัดรอบตัวมันนะครับ พอมันดีแล้วเราก็เอามือออกแบบนี้ เราก็จะได้แบบนี้กลับคืนมา ชึบ เห็นไหมครับ จากนั้นเราก็เอารอกม้วนเชือกใส่กลับเข้าไปได้ครับ วิธีใส่รอกม้วนเชือกนะครับ เราดูทิศทางว่ามันหมุนแถบไหน นะครับกรณีนี้มันหมุนทางนี้นะครับมันหมุนทวนเข็ม เราก็ม้วนเชือกครับ ให้เข้าไปในรอกมันนะครับ เอาไว้สักคืบหนึ่ง แล้วก็เล็งตำแหน่งนี้นะครับให้ลงไปในตะขอลานด้านในนะครับ ลานที่มันงอเป็นตะขอด้านในนะครับให้มันตรงนะครับเล็งให้ตรง แล้วก็ใส่เข้าไปครับ ใส่ไปแล้วครับลองหมุนเบาๆนะครับพอมันลงไปแล้วลองดึงเบาๆครับดึงเบาๆ เพื่อเช็คว่ามันเกาะกันหรือยังในที่นี้มันเกาะแล้วนะครับพอเกาะเสร็จแล้วปั๊บเราเอาน็อตใส่ โอเคนะครับจากนั้น เราก็ยึดมันให้แน่นเลยครับ แบบนี้ จะเห็นว่าเชือกที่เราเว้นไว้คืบหนึ่งนะครับยังอยู่วิธีการเอาเชือกคืนนะครับ เราดึง แล้วก็มือกดไว้ให้ตรงปากที่มันบากไว้นะครับมาตรงกับ ตำแหน่งรูปล่อยเชือกนะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็เขี่ยเชือกขึ้นมา แบบนี้ แล้วเอาไปซ่อนไว้ในปาก ที่มันบากแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ซ่อนไว้ในนี้ แล้วก็จับเชือกตัวนี้ นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็หมุน ครับแล้วก็หมุนไป สัก 2-3 รอบนะครับขึ้นอยู่กับความยาวที่เราปล่อยไว้ ครับแล้วก็ให้ปากมาอยู่ตรงนี้จากนั้นดึงเชือกให้มันหลุดออกจากปากครับ แล้วก็ปล่อย เรียบร้อยครับ ใช้งานได้ เห็นไหมครับใช้งานได้ มาดูอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับที่ใช้แทนตัวนี้นะครับเครื่องมือนั้นก็คือ สายรัดกล่อง ครับสายรัดกล่องเราเอามาขดให้มันเป็นวงแบบนี้นะครับวิธีทำก็คือ เราก็ฉีกสายรัดกล่องก่อนเลยนะครับตามขนาดที่เราต้องการ ปึ๊บมานะครับ แล้วเราก็มาวงตามขนาดที่เราต้องการนะครับ แบบนี้นะครับให้มันเล็กๆแบบนี้ จากนั้นเราตัดมันก่อนเลยครับ แบบนี้ครับ จากนั้นเราใช้ไฟแช็กลน2ด้านแล้วก็เอาคีมบีบให้มัน ประสานติดกันนะครับ เดี๋ยวผมลนให้ดูนะครับเดี๋ยวต้องบังลมก่อนลมแรงครับ โอเคผมเอาฉากมาบังลมแล้วนะครับลองเทสดู โอเคไฟแช็กติดได้นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีอีกหนึ่งชิ้นก็คือ คีม สำหรับไว้บีบสายให้มันสานติดกันนะครับ เรามาขดเลยชึบนะครับ ขดตามขนาดที่เราวัดไว้นะครับให้มันเล็กกว่าเจ้าตัวร่องรอกม้วนเชือกตัวนี้นะครับร่องลานสตาร์ทตัวนี้นะครับจับไว้อย่างนี้นะครับระวังไฟด้วยนะครับเราก็ จุด เผามันให้ละลายแบบนี้มันจะมีไฟครับแล้วก็บีบมัน แบบนี้ ทิ้งไว้ประมาณสัก 5-10 วินาทีครับ แล้วก็ปล่อยเราก็จะได้แบบนี้มานะครับเพื่อความปลอดภัยเราจะ มา ทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อให้มันแน่น จุดไฟครับ ระวังไฟครับ จากนั้นเราบีบปุ๊บแบบนี้ทิ้งไว้ 5-10 นาทีครับ โอเคนะครับมันจะมีรอยพลาสติกที่มันละลายแล้วก็เป็นส่วนเกินเราตัดมันทิ้ง แบบนี้ นะครับ เราก็สามารถจะมีวงแหวนใช้งานได้แล้วนะครับผม โอเคไหมครับผม อันนี้ก็คือ การหาอุปกรณ์เครื่องมือในการช่วยใส่ลานสตาร์ทที่มันหลุดนะครับก็ทำได้2อย่างนะครับมาดูอีกวิธีหนึ่ง มาดูอีกตัวหนึ่ง ลานสตาร์ทตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมถอดให้ดูก่อนเลย ชึบผมเอาฉากกันลมออกก่อน ถอดน็อตนะครับ ตัวนี้ลานเล็กนะครับเป็นลานตรงตัวนี้ลานทดนะครับ เราแกะมันออกนะครับ แบบนี้ แบบนี้ครับ นี่แบบนี้ ด้านในมันก็จะมีลานนะครับลานสตาร์ทที่เหมือนตัวเล็กนะครับเดี๋ยวผมถอดตัวนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะจำลองว่ามันหลุดนะครับ แต่ผมจะถอดแบบว่าให้ safety ตัวผมมากที่สุดนะครับ ผมก็ดึงมัน ครับแล้วผมก็ จับมันไว้นะครับแล้วก็ เอาเชือกให้มาอยู่ตรงปาก แล้วผมก็เขี่ยเชือกขึ้นมา แบบนี้ แล้วผมก็เอาเชือก ไปสอดไว้ที่ปากมันครับ แล้วผมก็ปล่อยให้มันคลาย คาสปริงนะครับออกแบบนี้นะครับ คราวนี้สปริงมันหย่อนแล้วนะครับผมก็จะถอดมันออกได้เลย เราถอดตัวนี้ก็ระวังเหมือนเดิมนะครับมันอาจจะดีดกลับขึ้นมาก็ได้ ชึบนี่ผมเอานิ้ว สอดไว้ด้านล่างแบบนี้มันก็จะไม่หลุดตีหน้าเรานะครับ เน้นย้ำว่าแว่นตาสำคัญที่สุดนะครับในการ ทำงานนี้นะครับเพราะว่าดวงตาเราไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้มันหลุดนะครับ แบบนี้ ครับผมจะเอามือประคองไว้ด้วยเห็นไหมครับ เพราะว่าสปริงลานเนี่ยมันดีดได้ตลอดเวลา แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับมันยังเปื้อนจาระบีอยู่เลยสดๆร้อนๆนี่คือของจริง แล้ววิธีใส่กลับง่ายครับ เพราะว่า ตัวนี้มันมีซองหรือว่ามีขอบเขต ที่จะจำกัดการดีดของสปริงไว้แล้วก็คือเจ้าตัวรอกตัวนี้นะครับตัวรอกม้วนเชือกตัวนี้เดี๋ยวผมจะเช็ดให้มันดีๆหน่อย นะครับ มาถึงตัวนี้แล้ว เราใช้วิธีเดียวกันเลยครับแต่ไอตัวนี้จะง่ายกว่าเพราะขอบเนี่ยมันแข็ง นึกออกไหมครับพอขอบแข็งเนี่ยเราจะง่ายนะครับเราก็ เอาตะขอตัวนี้มาเกาะไว้ตรงนี้นะครับแล้วเอามือกดไว้ เทคนิคคืออย่าปล่อยนิ้วจากตรงนี้นะครับนิ้วโป้งที่มันกระดิกนะครับอย่าปล่อยครับเพราะว่าตำแหน่งที่หลุดคือตำแหน่งนี้ แล้วมันก็จะตีเราก็เนื่องจากการหลุดตรงนี้นะครับกดมันไว้แบบนี้ครับ แล้วก็ม้วนมันไปนะครับปล่อยมือก็เอานิ้วชี้มากดไว้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับดังนั้นเราจะกดมันไว้ตลอดเวลาปึ๊บนะครับ พอได้ครึ่งรอบก็ปล่อยมือนะครับ นี่นะครับ หมุนแล้วก็เอานิ้วโป้งมากดอย่างนี้สลับกันไปแบบนี้นะครับ เอานิ้วชี้มากดนะครับแบบนี้อย่าปล่อยหัวมันครับ นิ้วโป้งมากด อย่าปล่อยหัวลานสปริงเด็ดขาด เพราะว่ามันสามารถหลุดได้ตลอดเวลานะครับ แบบนี้นะครับ กดไปได้สัก 3-4 รอบเราใช้วิธีเอามืออ้อมมาแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็นิ้วโป้งก็ยังกดอยู่เห็นไหม แบบนี้นะครับ ปึ๊บครับระยะเวลาการขดน้อยกว่านะครับเพราะว่าลานมันมีขนาดใหญ่นะครับพอมีขนาดใหญ่เนี่ยสปริงมันก็จะดีดไม่แรงไม่เหมือนเจ้าตัวเล็กนี่นะครับมันอยู่ในที่จำกัดที่เล็กกว่านั้นค่าสปริงดีดมันจะเยอะ นะครับโอเคไหมครับจากนั้นวิธีใส่กลับเหมือนเดิมครับเทคนิคเดียวกันเลยนะครับเราม้วนเชือกชดเชย ตามทิศทางที่เราดึงนะครับ แล้วก็ให้เหลือไว้ประมาณคืบกว่าๆนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับเจ้าตัวนี้จะมีแท่งแล้วก็ มีรอยบากไว้สำหรับใส่ปากของตะขอตัวนี้นะครับเราก็เล็งมันแล้วก็ใส่ให้ตรงแค่นั้นเองครับ แล้วก็ลงกดลงไปแบบนี้ดึงเช็คครับเห็นไหมครับมันใช้งานได้แล้ว จากนั้นวิธีเดิมครับเราดึง ให้ปาก ของรอบม้วนเชือกนะครับมาตรงกับ รูที่ปล่อยเชือก จากนั้นเราเขี่ยมันขึ้นมาครับ เขี่ยเชือกขึ้นมา แบบนี้ นะครับ แล้วก็เอาเส้นเชือก ไปสอดไว้ ในปากของมันแล้วก็ม้วนชดเชยรอบครับเพื่อ ให้สปริง มันมีค่าความตึงเพื่อจะดึงเชือกกลับเข้าไปนั่นเองนะครับ โอเคในที่นี้ผมม้วนไป2รอบเพราะว่าวงลานมันใหญ่ นะครับ ดึงนะครับแล้วก็ปล่อยมันกลับมา ครับแค่นี้เองนะครับเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ โอเคไหมนะครับ จากนั้นเราใส่ตัวนี้กลับได้เลย เราใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ ใส่ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นเขี้ยวในการ ช่วยนะครับช่วยชดเชยรอบในการดึงนะครับกรณีดึงครั้งแรกเครื่องยังไม่มาเราปล่อยมือสตาร์ทตัวนี้มันจะชดเชยให้เรานะครับคือมันไปเบรกไว้ให้เราเหมือนเราดึงไว้1ครั้งแล้วเนี่ยมันไปสะสมพลังงานไว้ที่นี่นะครับแล้วเราดึงอีกครั้งหนึ่งมันก็จะสามารถทำงานต่อได้เลย ใส่ลอกโบครับ มันมีสปริงอยู่ใต้นี้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้วางลงไปแล้วก็หมุนครับ แบบนี้ ถ้าเข้ามันจะดังแบบนี้ครับ จากนั้นเอาตัวนี้ใส่นะครับจะเห็นรูนะครับใส่ให้ตรงกับ เจ้าตัว ปลายลานใหญ่ที่มันทำเป็นรูปวงกลมไว้นะครับใส่ปุ๊บเข้าไป แล้วก็ เอาน็อตยิงได้เลยครับ แค่นี้เอง กับการใส่ลานสตาร์ทนะครับ สามารถไปประยุกต์ใช้กับลานสตาร์ทได้ทุกประเภทนะครับโดยเครื่องมือที่เราสามารถ ทำเองใช้ที่บ้านได้นะครับขอบคุณที่ตามชมครับขอบคุณครับผมลูกชายหมอใจสวัสดีครับ